ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาจในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังจับตามองการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย เพราะนี่คือปีที่ชื่อของ F สามสิบหก หรือที่ถูกเรียกกันว่า The Hunter ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับศึกสงครามยุคอนาคต ทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ล้ำสมัย ซึ่งหลายคนอาจยังไม่เคยได้ยินรายละเอียดเชิงลึกของมันมาก่อนวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ F สามสิบหก อย่างละเอียดทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะด้านการบินรวมถึงราคาที่แท้จริงว่ากองทัพไทยต้องลงทุนไปเท่าไหร่เพื่อให้ได้อากาศยานขุมพลังแห่งอนาคตลำนี้มาไว้ในครอบครอง เมื่อมองจากภายนอก F สามสิบหก ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าเครื่องบินรบยุคก่อนก่อนลำตัวใช้วัสดุผสมคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม ซึ่งมีคุณสมบัติทั้งเบาและแข็งแรงทำให้ทนต่อแรงกดอากาศและอุณหภูมิสูงได้เป็นอย่างดีปีกของ F สามสิบหก มีรูปทรงแบบใหม่ที่เรียกว่า Adaptive Wing ซึ่งสามารถปรับองศาได้ตามสถานการณ์การบิน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการหลบหลีกหรือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง เส้นสายของตัวเครื่องยังถูกออกแบบตามหลัก stealth technology หรือเทคโนโลยีล่องหนเพื่อลดการตรวจจับของเรดาร์ศัตรู ลักษณะของ F สามสิบหก จึงมีพื้นผิวที่ดูเรียบเนียนและมุมเอียงที่ถูกคำนวณมาอย่างพิถีพิถัน บริเวณห้องนักบินภายใน F สามสิบหก คือสิ่งที่หลายคนรอคอยจะได้เห็น เพราะนี่คือหัวใจสำคัญขององค์การควบคุมทั้งหมด ภายในถูกออกแบบด้วยระบบ Glass Cockpit รุ่นใหม่หน้าจอทั้งหมดเป็นระบบสัมผัสดิจิทัลแบบ Full Panoramic Display แสดงข้อมูลทั้งการนำทางสถานะเครื่องยนต์อาวุธที่ติดตั้งและสภาพแวดล้อมรอบตัวนักบินแบบเรียลไทม์ โดยใช้เทคโนโลยี Augmented Reality ที่เชื่อมต่อกับหมวกนักบินรุ่นพิเศษ เอช เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบหก หมวกนี้สามารถฉายข้อมูลตรงสู่กระจกเลนส์ด้านหน้าตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของศีรษะและสายตานักบินได้ทันที ซึ่งหมายความว่านักบินไม่จำเป็นต้องก้มมองแผงควบคุมอีกต่อไป ทุกอย่างจะลอยขึ้นมาตรงหน้าตามจุดที่มองไป เพิ่มความเร็วในการตัดสินใจและการตอบสนองที่เหนือกว่า ในส่วนของระบบการควบคุม F สามสิบหก มีการพัฒนา Fly by Wire ที่ล้ำสมัยและอัจฉริยะกว่าเดิม ระบบคอมพิวเตอร์ภายในจะช่วยนักบินปรับสมดุลเครื่องบินอัตโนมัติ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ความกดดันสูงหรือการบินที่ซับซ้อน นักบินจึงมีหน้าที่เพียงตัดสินใจและออกคำสั่ง ส่วนการควบคุมรายละเอียดเล็กๆทั้งหมดปล่อยให้ระบบ เอ ไอ และซอฟต์แวร์ของ F สามสิบหก จัดการซึ่งนี่คือหนึ่งในก้าวกระโดดสำคัญที่ทำให้มันถูกมองว่าเป็นเครื่องบินแห่งอนาคต สมรรถนะด้านการบินของ F สามสิบหก ถือเป็นจุดขายหลักเครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์คู่รุ่นใหม่ที่มีแรงขับสูงกว่า F สามสิบห้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง แมค สองจุดหก หรือประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงรักษาเสถียรภาพได้แม้จะบินด้วยความเร็วสูงสุด การไต่ระดับจากพื้นดินสู่ความสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีระบบ Thrust Vectoring ยังช่วยให้ F สามสิบหก มีความสามารถในการหันเหทิศทางได้อย่างรวดเร็วสามารถหมุนตัวในมุมที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในการต่อสู้ทางอากาศระยะประชิด ในด้านการติดตั้งอาวุธ F สามสิบหก มีห้องเก็บอาวุธภายในท้องลำตัว เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมภายนอกได้หากต้องการ ภายในสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกล ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ และระบบอาวุธ Directed Energy ที่ใช้เลเซอร์ความเข้มสูงสำหรับป้องกันขีปนาวุธหรือโดรนข้าศึกได้ทันที ความยืดหยุ่นด้านอาวุธนี้ทำให้ F สามสิบหก ถูกมองว่าเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ ที่สามารถทำภารกิจทั้งการโจมตี การสอดแนม และการป้องกันภัยทางอากาศได้ครบถ้วนในลำเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ F สามสิบหก มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งระบบ Electronic Warfare ที่สามารถก่อกวนสัญญาณเรดาร์ของข้าศึก ป้องกันการล็อกเป้าจากขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Data Link ยังเชื่อมต่อกับเครือข่ายกองทัพ ทำให้ F สามสิบหก สามารถแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น เรือรบหรือฐานบัญชาการได้ในทันทีสิ่งนี้ช่วยยกระดับให้การสู้รบไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของเครื่องบินลำเดียว แต่เป็นการทำงานร่วมกันของทั้งกองทัพ การออกแบบห้องนักบินยังคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ขับ ความดันอากาศและอุณหภูมิถูกควบคุมอย่างดี เบาะนั่งใช้วัสดุที่ช่วยลดแรงกระแทกจากแรง G ทำให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจระยะยาวโดยไม่เหนื่อยล้าเกินไป นอกจากนี้ยังมีระบบออกซิเจนอัตโนมัติที่ทันสมัย ปลอดภัยและประหยัดกว่าเครื่องบินรุ่นก่อน เมื่อพูดถึงราคาหลายคนอาจสงสัยว่า F สามสิบหก มีมูลค่ามากแค่ไหน ข้อมูลที่เปิดเผยอย่างไม่เป็นทางการระบุว่าราคาต่อหนึ่งลำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ใส่มาแล้ว ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล และยังถูกกว่ารุ่น F สามสิบห้า ที่มีราคาเฉลี่ยราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ต่อหนึ่งลำกองทัพไทยมีแผนที่จะจัดหาประมาณ แปดถึงสิบสอง ลำในระยะเริ่มต้น และจะขยายเพิ่มเติมหากงบประมาณและความจำเป็นสอดคล้องกัน สิ่งที่ทำให้ F สามสิบหก น่าสนใจสำหรับประเทศไทยก็คือการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยกับความคุ้มค่า กองทัพไทยไม่เพียงต้องการเครื่องบินที่เร็วและแรงเท่านั้น แต่ยังต้องการเทคโนโลยีที่สามารถพัฒนาและซ่อมบำรุงได้ง่ายในระยะยาว ซึ่ง F สามสิบหก ถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์และระบบอาวุธในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น โดยไม่จำเป็นต้องสร้างเครื่องบินใหม่ทั้งหมด ในมุมมองของกองทัพอากาศไทยการได้ F สามสิบหก เข้ามาประจำการไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศ แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยจะมีเครื่องบินที่สามารถแข่งขันและปกป้องน่านฟ้าได้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียหรือแม้กระทั่งมหาอำนาจตะวันตก เมื่อมองภาพรวม F สามสิบหก The Hunter คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในการเข้าสู่ยุคการบินทางทหารรุ่นใหม่ มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความทันสมัยและความมั่นใจว่าประเทศจะสามารถปกป้องอธิปไตยของตนได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย